จรยุทธในป่าอาถรรพ์
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคย ในเรื่องเล่าจาก สนามรบเราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวัน นะครับผมก็จะเล่าเรื่องราวในการสู้รบในการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และก็กองกำลังต่างชาติ ให้พี่น้องได้ฟังทุกวันบางครั้งบางคราวนะครับก็ จะเล่าเรื่องราวของความลี้ลับความอาถรรพ์ ภูตผีปีศาจนะครับให้ฟังก็คะเค้ากันไปสลับสับเปลี่ยนกันไป สำหรับคลิปนี้ก็จะเล่าเรื่องราวอาถรรพ์ของผืนป่า บริเวณเทือกเขาตะนาวศรีทางด้าน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถ้าหากพี่น้องได้ติดตามคลิปของผมจะพบว่า มีบางช่วงบางตอนบางเสี้ยวของชีวิต มีโอกาสเดินทางไปประจำการอยู่ ในป่าดงดิบของเทือกเขาตะนาวศรี นะครับ ฐานปฏิบัติการครั้งแรกนะครับก็ตั้งอยู่ที่ช่องชี นะครับ เดินทางจากฐานปฏิบัติการช่องชีไปอีกประมาณสักสามกิโล นะครับไต่ขึ้นไปบนเขาแล้วก็ไต่ไปลงหุบ บริเวณนั้นจะมีน้ำตก สวยงามมากนะครับ แต่ปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่าความเจริญ มันเข้าไปถึงตรงไหนแล้วนะครับเพราะเรื่องราวที่ผม จะเล่าอยู่นี้มันผ่านมาประมาณสัก สามสิบกว่าปีเห็นจะได้ นะครับ ในช่วงนั้น ชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัย ก็ได้สั่งการให้ กองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้า ห้าแปดนำเรียกขานว่าอินซีเหิน ขึ้นไปประจำการที่ช่องชี นะครับที่นั่น มีเรื่องราวเรื่องเล่าค่อนข้างเยอะนะครับทั้งเรื่องการปราบปราม พวกผู้มีอิทธิพลนะครับแล้วก็ ตัดทำลายไล่กัญชาไล่ฝิ่น แล้วก็ปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ นอกจากนี้เรายังมีโอกาสได้พบ กับกองกำลังทหารกะเหรี่ยงแล้วก็กองกำลังทหารมอญอยู่บ่อยครั้ง นะครับ จากเรื่องราวเหตุการณ์ที่ กองร้อยทหารผ่านจู่โจมที่เก้าห้าแปด นามเรียกขานว่า อินซีเหินได้เดินทางไปในครั้งนั้นตัวของแอดมินเองนะครับก็มีโอกาสได้เดินทางไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนั้นด้วย นะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องราวอาถรรพ์ของผืนป่าเทือกเขาตะนาวศรี นะครับ มีอยู่วันหนึ่ง นะครับ ผู้บังคับกองร้อยท่านก็บอกว่า ให้จัด กำลังพลจำนวนสิบสองนาย เดินทางจรยุทธ์ ตรวจผืนป่าตะเข็บชายแดนไทยพม่า นะครับเมื่อ รับทราบคำสั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับพวกเราก็เตรียมพร้อม ผู้ที่เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ พาพวกเราไปในครั้งนั้นนะครับท่านก็คือรองเสนอนะครับ แต่ต้องขออภัยว่าจำชื่อ จริงแล้วก็นามสกุลของท่านไม่ได้ผมเรียกท่านว่ารองเสนอ นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือ หัวหน้าบอลแต่ช่วงนั้นหัวหน้าบอลประจำการอยู่ที่ฐานปฏิบัติการบ้านหนองยะป้องนะครับส่วนหัวหน้าขวด นะครับก็ได้จบภารกิจ ยังคงเหลือเพียงแต่ ผู้บังคับกองร้อย จ่าสิบเอกชาญณรงค์สิงหกุล หรือว่า ผู้กองสิงห์แล้วก็รองเสนอนะครับ พอรับทราบคำสั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็เตรียมสิ่งของสัมภาระอาวุธยุทโธปกรณ์ เหมือนเช่นการจรยุทธ์ทุกครั้งที่ผ่านมานะครับอาวุธปืนของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าห้าแปด ใช้ในครั้งนั้นก็คือ เอ เค สี่สิบเจ็ด หรือว่า อาก้า นะครับ ส่วนลูกกระสุนปืนในวันนั้นผมก็นำไปไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย นัดนะครับมีสามแม็กจากนั้นผมก็เอาเต็มที่กะว่า ถ้าปะทะนะครับลูกกระสุนปืนของผมถือว่าเหลือเฟือนะครับ ส่วนลูกระเบิดเราใช้ เอ่อ เอ็ม หกสิบเจ็ด เป็น ลูกระเบิดที่กองทัพบกไทยกรมสรรพาวุธไทยเป็นผู้ผลิต นะครับของผมมีสองลูกนะครับ จากนั้นพวกเราเมื่อได้มาเรียบร้อยนะครับการจรยุทธ์ในป่าปัญหามันเยอะนะครับเกี่ยวกับ ลูกระเบิดนะครับเพราะว่าจังหวะที่เรา มุดไปตามหมู่แมกไม้กิ่งไม้น้อยใหญ่หรือว่าดงไผ่มันก็จะเกี่ยวเอา สลัก ของระเบิดเนี่ยนะครับมันจะดึงออกมันอาจจะเกิดอันตรายได้ นะครับทหารหน่วยจรยุทธ์จริงๆที่เขาใช้เขาจะ บีบนะครับสลักของมันให้แน่นจากนั้นก็ใช้ยางรัด นะครับ ไม่ให้พวกกิ่งไม้พวกเถาวัลย์มันเกี่ยวกับ สลักนี้ระเบิด นะครับเป็นการเซฟตัวเองนะครับน้องๆฐานพรานทางภาคใต้นะครับหากไม่เคยปฏิบัติต้องปฏิบัติ นะครับ ถ้าหากเราเดินจรยุทธ์หรือว่าลาดตระเวนในผืนป่า ไปเจอกิ่งไม้นะครับหรือว่าไม้ไผ่ที่มันแข็งแข็งจังหวะไม่ดีมันจะเกี่ยวสลักนิรภัยเนี่ย จังหวะเราเดินมันก็เหมือนกระชาก ใช่ไหมครับในเมื่อห่วงนิรภัยหรือว่าสลักนิรภัยเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับตัวระเบิดแล้ว มันก็จะระเบิดระเบิดมันก็จะทำงาน นะครับ เมื่อมันทำงานตัวของเราพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้อง ที่ร่วมปฏิบัติภารกิจก็จะได้รับอันตรายนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับเมื่อได้อาวุธยุทโธปกรณ์เรียบร้อยนะครับ อาหาร สมัยนี้ผมไม่เคยเห็น ว่าหน่วยจรยุทธ์หน่วยใดที่เขาใช้ไทข้าวสาร ไทข้าวสารก็เหมือนไทผูกคอแต่เส้นมันโตนะครับเขาก็จะกรอกข้าวสารลงในไทนะครับมัดที่ปลายใส่ใส่ใส่แล้วก็มัดที่หัว จากนั้นก็เอามาคล้องคอ ไทยตัวนี้บรรจุข้าวสารสามารถ กินได้เจ็ดวันยังชีพในป่าได้เจ็ดวัน นะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกมาม่าพวกปลากระป๋อง แต่อาหารที่ผมนำไปครั้งนั้นเท่าที่ดูนะครับ เป็นอาหารมาจากญี่ปุ่นเป็นกระป๋องสั้นๆนะครับพวกเนื้อกระป๋องพวกมัสมั่น พวกเขาเรียกว่าแกงของไทยบรรจุกระป๋อง นะครับ พอไปถึงในป่าก่อไฟแล้วก็เอากระป๋องวางนะครับให้มันร้อนนิดนึงก็กินได้ คือเตรียมไป การเดินทางไปในครั้งนั้นก็กะว่ายังชีพในป่าขึ้นนอนในป่า ให้ได้เจ็ดวัน นะครับสิ่งที่ ไม่ควรจะลืม การเดินป่าคือเปลสนามนะครับ เปลสนามนี่มีความจำเป็นอย่างมากนะครับค่ำไหนนอนนั่น ค่ำไหนผูกเปลนอนที่นั่น นะครับ ไม่ต้องไป กางตรงกลางเต็นท์ทหารไม่กางเต็นท์นะครับในป่าผูกเปลอย่างเดียวนะครับ การผูกเปลสนามนั้นมีสองลักษณะ นะครับ ถ้าผืนป่าที่ปลอดภัยเราก็ผูกเปลสนามให้สูงนิดนึง นะครับมันจะได้เย็นนะครับแต่ถ้าผืนป่าบริเวณใด นะครับมันไม่ปลอดภัยหรือว่า มีร่องรอยสิ่งบอกเหตุว่ามันมีผู้ก่อการร้ายหรือว่าข้าศึกซุ่มอยู่นะครับก็ผูกให้ต่ำเลี่ยกับดิน นะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์เราก็พลิกลงจากเปลก็สามารถปฏิบัติการยิงต่อสู้ได้ในทันที นะครับนี่คือหลักปฏิบัติ การใช้อาวุธในป่านะครับ ผมก็เรียนมาทุกหลักสูตรนะครับ การยิงปืนฉับพลันการยิงปืนในป่า สงครามทุ่นระเบิด นะครับ วางกับระเบิดวางยังไงกู้ยังไงก็ทำเป็นทำได้นะครับ แต่ปัจจุบันนะครับมันก็สลับซับซ้อนมันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนมันทำง่ายนะครับ คือเอาไปวางวางก็หมุนซ้ายหมุนขวามันก็จบแล้ว นะครับต่อ สายออกมา มาเชื่อมกับพวกแบตเตอรี่นะครับบางครั้งก็ใช้ฝักแคระเบิดจุดเหมือนในหนังสงครามสมัยเก่านะครับ ปัจจุบันเขาก็จะมีแมกนีโตมีที่กดที่อะไรนะครับมันทันสมัยกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนมันมากนะครับการเดินป่ามันมากการต่อสู้กับผู้ก่อการร้าย มันมากจริงๆนะครับ หลังจาก กำลังพลพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมนะครับเราก็เคลื่อนกำลังออกจากป่ามุ่งหน้าไปทางด้านทิศตะวันตก นะครับ เราเดิน เลยเขาเรียกว่าน้ำตกไปอีกไกลมากนะครับไต่ขึ้นไปบนเขาสูงนะครับลงไปในห้วยแล้วก็ไต่นะครับบางครั้งเราต้องไต่ลงทางหน้าผา บางครั้งลงหน้าผาไม่ได้พี่น้องเชื่อไหม เราลงจากยอดไม้แล้วก็ไต่ลงไปพอไต่ลงไปนะครับก็ไปเจอเอ่อลำธาร ลำธารก็อย่างที่เคยเล่า ทากเยอะจริงๆนะครับพี่น้องมันไต่เยอะแยะนะครับ กัดที่ง่ามเท้าไต่ขึ้นมานะครับกัดที่หน้าแข้งกัดทุกที่ นะครับขอให้มันไปถึง พี่น้องบางคนบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นทาก ให้นึกถึงปลิง ปลิงเข็มปลิงตัวเล็กๆตัวเท่าเข็ม บางครั้งนะครับเราเดินไปในหุบหรือในที่เย็นๆเราจะมองไม่เห็นตัวมันเพราะมันเป็นผืนป่า แล้วตัวมันเล็กมากมองไม่ค่อยเห็นมันจะกระดึบกระดึบกระดึบไต่ตามขากางเกงไต่ขึ้นมาจากนั้นก็ไต่มุดพวกรองเท้าคอมแบทลงไป ไปเจาะไปช้อนไปชัย ได้เลือด นะครับ นอกจาก ทาก นะครับไข้ป่ามาลาเรียนี่ก็คืออุปสรรคของ ทหารพรานหรือว่า หน่วยจรยุทธ์ นะครับ เป็นไข้ป่าเกือบทุกคนเกือบทุกนายนะครับตัวของผมเอง นะครับก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับเป็นไข้ป่ามาลาเรีย นะครับเกือบตายแล้วก็มีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องอีกหลายคนหลายท่าน ก็เกือบตาย เช่นกันเพราะไอ้พิษสงของไข้ป่า นะครับ ไข้ป่าขึ้นสมองไข้ป่าลงกระเพาะ ยาควินิน เอาไม่อยู่ นะครับผู้บังคับบัญชา ฝ่ายการแพทย์หลายคนหลายท่านบอกว่า ก่อนเดินทางเข้าป่าให้ กินยาควินิน สองเม็ด โคตรขมพี่น้อง พอครบกี่วันก็กินอีก กินอย่างนี้เรื่อยไปเอาไม่อยู่พี่น้อง นะครับมีหลายคนหลายท่านก็ต้องเอ่อเสียชีวิตในป่าก็มีก็หามออกมานะครับบางคนบางท่านก็ยังพอทันอยู่ก็ไปตายโรงพยาบาลก็มี นะครับ ทีนี้พอ ไต่ขึ้นเขาลงห้วยลงหุบนะครับหลายวัน อาหารเริ่มล่อยหลอ นะครับมีวันหนึ่งนะครับในระหว่างการ จรยุทธ์เข้าไป ผมได้ยินเสียงหมูป่าพี่น้องเสียงมันร้องเยอะแยะมากนะครับ เป็นสิบสิบตัวนะครับร้องอุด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 เสียงกิ๊กกักกิ๊กกักเต็มผืนป่า ครั้งแรกมองหาไม่เห็นนะครับ วันนั้นคิดว่าอยากจะ เอาหมูป่ามาทำอาหารนะครับผู้บังคับกองร้อยก็ไม่ห้ามพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องก็ไม่ห้าม ครับ ผมก็ได้ยินเสียงทีนี้กำลังพลทุกคนคิดว่าอยากได้หมูป่ามาเป็นอาหารก็กระจายกำลังออกซ้ายออกขวาออกตามเสียง แต่ไม่มีใครได้เห็นหมูป่าฝูงนั้น นะครับตัวของผมก็ไม่เห็นผมก็ตามไปนะครับตามไปสองคนกับ สุพีเขาชื่ออาสาสมัครฐานพรานสุพีวงเหมนะครับไม่ต้องคิดเลย นะครับก็เดินเดินเข้าไปมันก็ร้องกิ๊กกิ๊กกิ๊กแต่ ในระหว่างนั้นเราพอเห็นหลังไวๆเห็นก้นมันไวๆนะครับตัวไม่โตนะครับตัวเนี้ยแต่มันเร็วมากนะครับ แต่มองไม่เห็นแม่ นะครับตามกันอยู่พักใหญ่นะครับ ทุกคนสิบสองนายเนี่ย แตกกันแล้วมองไม่เห็นแล้ว นะครับต่างคนก็ มุ่งที่จะเอาชีวิตของหมูป่า ประมาณสักสามชั่วโมงผ่านไปทุกคนก็กลับมารวมตัวกันที่เอ่อเขาเรียกว่าจุดนัดพบณที่หมายนะครับฐานผ่านเขาเดินป่า เขาจะมีจุดนัดพบณที่หมายเป็นระยะระยะ นะครับบางครั้งก็ใช้ ต้นไม้ใหญ่เป็นจุดนัดพบหากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ทุกคนจะต้องกลับมาที่ต้นไม้ใหญ่แห่งนี้ พอเดินไปอีกระยะหนึ่งอาจจะไปเจอภูเขาหรือว่า มันมีเนินหินที่มีรูปร่างลักษณะพิเศษก็จะบอกว่า เอาหินก้อนนี้เป็นจุดนัดพบณที่หมาย นะครับเราก็จะแจ้งไปเรื่อยบอกไปเรื่อยนะครับห่างๆกัน ถ้าหากถูกซุ่มยิง นะครับหรือว่ามีเหตุที่ไม่พึงประสงค์เราก็จะกลับมาพบกันที่นั่น นะครับ ในวันนั้นนะครับไม่มีใครได้หมูป่ามาสักคน นะครับ เจ็ดวันผ่านไปเราใช้ชีวิตอยู่ในป่าพี่น้อง อาหารก็อดอดอยากอยาก ภารกิจนี้ไม่มีฮอสนับสนุนนะครับ คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับไม่มีฮอนะครับไม่มีการลำเลียงเสบียงอาหารมาส่งเพราะว่ามันเป็นภารกิจที่ไม่ได้เปิดยุทธการอย่างเป็นทางการ เป็นเพียงการไปหาข่าวไปลาดตระเวน พิสูจน์ทราบพื้นที่เท่านั้นนะครับพอครบเจ็ดวัน นะครับเราก็เดินทางกลับในระหว่างเดินทางกลับ เหลืออีกประมาณหนึ่งวัน เราก็จะมาถึงฐานปฏิบัติการของช่องชี ในระหว่างที่เรากำลังลาดตระเวนอยู่ในผืนป่า นะครับเราก็ได้ยินเสียงปืน ตุ้มขึ้นมานัดหนึ่ง นะครับพี่น้อง จากนั้นเสียงปืนก็เงียบไปพวกเราก็นั่งนะครับ เตรียมพร้อม ทีแรกคิดว่าอาจจะถูกผู้ก่อการร้ายหรือว่าข้าศึกซุ่มโจมตี แต่ รออยู่ประมาณสักสามสิบนาทีไม่มีเสียงปืนไม่มีสิ่งบอกเหตุใดๆ เราก็เคลื่อนที่ต่อ ในระหว่างการเคลื่อนที่ เรามองเห็น ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนะครับประมาณสักสามคน กำลังนั่งลุมล้อมอยู่ เราก็ยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อให้สัญญาณ บอกว่าอย่าขยับ นะครับจากนั้นก็ตะโกนกามบอกว่า บอกทุกคนอย่าขยับอยู่กับที่ นี่คือเจ้าหน้าที่ทหารเราก็บอกอย่างเงี้ยครับผม นะครับทุกคนก็ ยกมือขึ้นสั่นนะครับ รู้แล้วว่าเขายอมจำนน แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้มีความผิดอะไร แต่เราให้สัญญาณเพื่อให้ชาวบ้านเหล่านั้นรู้ว่าพวกเราคือทหารนะ เราออกมาลาดตระเวน นะครับเราไม่คิดว่า ชาวบ้านกลุ่มนี้จะเอ่อเขาเรียกว่า ค้ายาหรือว่าสิ่งเสพติดค้ายาเสพติดตอนนั้นเราไม่คิดเพราะว่าแถบนั้นเอ่อพวกคาราวานพวกยาเสพติดพวกเฮโรอีนพวกอะไรต่างๆไม่ค่อยมีจะมีแต่ กองกำลังทหารกะเหรี่ยงแล้วก็ผกคนะครับส่วนในพวกคาราวานค้ายาเสพติดทั้งหลายแหล่มันจะอยู่ภาคเหนือ มันจะเป็นลูกน้องของขุนสานะครับ แต่ทางนั้นปลูกก็จริง นะครับ พอปลูกเสร็จเขาก็ขนลงทะเล นะครับ เมื่อเราเจอแล้วก็ชาวบ้านยอมจำนนนะครับเราก็เคลื่อนที่เข้าไปใกล้พี่น้องเอ้ย มีร่างชายคนหนึ่ง นอนฟุบ อยู่กับที่อยู่กับผืนป่านั่นแหละ เราก็เลยถามชาวบ้านเกิดอะไรขึ้นชาวบ้านบอกว่า มาล่าหมูป่ามายิงหมูป่าว่างั้นมากันสามคน จากนั้นก็ได้ยินเสียงหมูป่าก็ติดตามไป ยิงหมูป่าครั้งแรกยิงได้สองตัวตัวเล็กๆพี่น้องกินก็ไม่อิ่มหรอกนะครับประมาณเนี้ยหมูป่าลูกมัน นะครับ แต่พอเห็นตัวที่สามมันวิ่งเข้าไปใน พุ่มไม้พุ่มไม้พุ่มนี้เป็นพุ่มไม้ก็ไม่ใหญ่นะครับพี่น้องมองเข้าไปก็เห็นแหละ นะครับในระหว่างมันก็วิ่งเข้าไป พรานป่าอีกสองคนเขาก็วิ่งตามนะครับพอเข้าไป พุ่มไม้มันก็ไหวๆพี่น้องมองไม่เห็นไม่รู้ว่า พวกเดียวกันซัดตุ้มขึ้นมานัดหนึ่ง นี่ครับเข้าหน้าแง ตายคาที่พี่น้อง นี่คืออาถรรพ์ของป่า จากนั้นนะครับ เราก็ให้ชาวบ้าน เดินทางไปยังพื้นพื้นล่างนะครับให้ไปบอกผู้ใหญ่บ้านไปบอกกำนัน นะครับส่วนอีกคนหนึ่ง ในระหว่างที่เรากำลังชุลมุนนะครับเขาก็กลัวความผิด เขาก็ทิ้งอาวุธปืนไว้จากนั้นเขาก็หนีเข้าไปในป่า นะครับพวกเราก็ไม่ตามนะครับภารกิจนี้มันบอกตรงๆมันไม่ใช่ภารกิจของเรานะครับอันนี้มันเกิดความประมาท ผู้ที่เสียชีวิตก็คือชาวบ้านพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องของเขาเอง นะครับ จากนั้นพอพวกเจ้าหน้าที่เขามาพวกเราก็ถอนกำลัง ถอยกลับไปที่ฐานช่องชีให้ชาวบ้านเขาจัดการกันเอง นะครับ เพราะว่าในสมัยนั้น คือบอกตรงๆนะครับชาวบ้านเขาก็ไม่ค่อยชอบหน้าเราสักเท่าไหร่นะครับชาวบ้านก็ขึ้นไปเยอะประมาณสัก ยี่สิบสามสิบคนเหมือนกันนะครับ แต่ ช่วงที่เขาเดินทางกลับเขาก็ไม่ได้เดินทางลงไปทางช่องชีไปทางหนองยะป้อง ก็เลยไม่รู้ว่าชาวบ้านกลุ่มนั้นเขาอยู่หมู่ไหนเขามาจากทิศทางไหน นะครับแต่เป็นชาวบ้านของไทยนะครับไม่ใช่กะเหรี่ยง นะครับเป็นของไทยแถบแถบเชิงเขาแถบนั้นนะครับแต่บอกหมู่บ้านไม่ได้นะครับจำหมู่บ้านไม่ได้ เพราะว่าช่องชีเนี่ยมันตั้งอยู่บนเนินเขานะครับ เกือบถึงตะเข็บชายแดนไทยแต่ว่าเดินเหนื่อยนะครับ มันเดินไปทางซ้ายก็ไปทางอำเภอทับสแกไปทางหลังสวนไปทางอำเภอ สวี นะครับออกไปสุราษฎร์ธานีออกไปทางนู้นถ้าไปทางขวา นะครับไต่ตามสันเขาลึกๆนะครับก็จะผ่านไปทางพื้นที่แก่งกระจานนะครับจังหวัดเพชรบุรีออกไป สวนพึ่ง ออกไปราชบุรีออกไปทางนู้น นะครับส่วนเรื่องราวที่ผมบอกว่าป่าอาถรรพ์นั้น นี่เป็นครั้งหนึ่งที่ผมได้เห็นกับตา ครั้งที่สองก็เจอที่เขาใหญ่เทือกเขาใหญ่ นะครับ พี่น้องที่อยู่บ้านโป่งตะลอง นะครับบ้านเลือดไทย บ้านหนองจอก บ้านหนองอีซ่อมแถบนั้น จะบอกได้ดีนะครับมีหลายครั้งหลายหนที่ ไปล่าสัตว์ป่าแล้วยิงกันเอง ทหารพราน พวกเราเนี่ยไปหามออกจากป่ามาหลายครั้งหลายหนนะครับทุกรายตายหมดตายเกลี้ยง นะครับแต่ก็มีบางคนนะครับถูกยิงที่ขาก็มี พื้นที่แถบนั้น เดินไปสะดุดจันห้าวนะครับ พอไปถูกนะครับไอ้พวกเชือกพวกอะไรมันก็ดึงไอ้ไกปืนตุ้มก็ถูกกันเอง แต่บางครั้ง ข้อมูลข่าวสารที่เราได้รับ ก็คือ ไปล่าหมูป่า จากนั้นก็ยิงกันเอง นะครับเข้าใจผิดคิดว่าเพื่อน เป็นหมูป่า นะครับนี่คือ ความอาถรรพ์ของผืนป่า ไม่เฉพาะเทือกเขาตะนาวศรีเทือกเขาใหญ่เทือกเขากำแพงเทือกเขาแผงม้า นะครับ เสิงสางคอนบุรีปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา อำเภอตาพระยา อำเภอวัฒนานคร อำเภอกบินบุรีอำเภอนาดี อำเภอประจันตคาม แถบนี้นะครับ เจ้าป่าเจ้าเขาแรงแรงมาก นะครับ แถบนี้ผมใช้ชีวิตอยู่เป็นปีเหมือนกัน ฐานปฏิบัติการช่วงนั้นตั้งอยู่ที่บ้านหนองจอก บ้านวังหมีบ้าน คลองสะท้อนบ้านท่าวังไซ บ้านโคกสะอาด บ้านยุบอีปูนนะครับ รับรู้เรื่องราวความอาถรรพ์ของผืนป่า ค่อนข้างเยอะ นะครับ อยากจะบอกพี่น้องนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นะครับทุกครั้งที่เดินทางเข้าป่านะครับ ต้องยกมือนะครับ บอกเจ้าป่าเจ้าเขา นะครับให้ดูแลปกป้องคุ้มครอง ตัวของเราและก็ทีมงานที่เข้าไปในป่านะครับ สิ่งลี้ลับอาถรรพ์ในป่ามีเยอะมีมาก แต่ด้วยความที่ว่าผมไม่ได้เป็นนักเล่านะครับก็เลยเล่าไม่ค่อยเก่งแล้วก็พูดไม่ค่อยเก่ง แต่พอจับใจความได้พอจำเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงได้ นะครับ ไปไล่ยิงผู้ก่อการร้าย ในไร่กัญชาในดงกัญชาในดงฝิ่น แถบนั้น ก็เคยไป นะครับอันนี้คือเทือกเขาตะนาวศรีนะ พี่น้องที่ติดตาม รับชมรับฟังคลิปของผมในช่วงแรกๆผมได้เล่าไว้นะครับ มีเพียงบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะครับ ที่ เขาเรียกว่าจินตนาการขึ้นมานิดนึง แต่เนื้อหาเรื่องราวทั้งหมดคือความจริง แต่พูดมากไม่ได้พื้นที่แถบนั้น เป็นพื้นที่ของผู้มีอิทธิพล นะครับทุกอย่างมันก็คงเป็นความลับต่อไป นะครับ เล่ามาถึงตรงนี้คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ